ดังหยาดฝนชโลมล่าวนาชื่น แผ่นดินฟื้นทุกมรายคลายโศกสัน สยามรัฐวิวัฒนาค่าอนันต์ พสกนิกรเกษมนิรันดร์พระบันดาล พระไทยไทยแหล่งใดร้อนทรงผ่อนทุกข์ อำนวยสุขพิพัฒน์เพิ่มเฉลิมสาร ดำรงธรรมนำสันติจิรการ สิริยิ่งมิ่งชัชวาลสำราญไทย สองพระหัตถ์ปกเกล้าเหล่าปวงราช สองพระบาทญาตราเหนือดำเนินใต้ สองพระเนตรแลซ้ายขวาเมตตาไกล สองพระกันสดับใดได้ปรีดา ร้อยมาราภกาวันอันวิจิตร ร้อยลิขิตกรกวีศรีภาษา ร้อยใจพักจักรีวงศ์ทรงทันมา ไทยทั่วร่าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางวันเพ็ญอัมพาส คลังจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยข้าราชการและบุคลากรสำนักงานคลังจังหวัดนครราชสีมา